ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องเดินทางไกลอยู่ประจำเลยครับ สิ่งสำคัญในการเดินทางไกลก็คือ 1. ร่างกายต้องพร้อมครับ แข็งแรง 2ครับก็คือ สภาพรถนะครับเราต้องตรวจสอบต้องเช็ค ให้อยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะครับ หนึ่งก็คือ เติมน้ำครับ สอง ก็คือการเติมลม อะปูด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  แล้วอีกอย่างที่เป็นปัจจัยหลักของการ เช็คสภาพรถก็คือ ถ่ายน้ำมันเครื่อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับก็สำหรับการเดินทางไกลนะครับก็ เตรียมร่างกายตรวจสภาพรถก็คือจังวิธีที่ผมแนะนำไปนะครับ ได้เวลาเดินทางแล้วไปแล้วครับ ลืมพวงมาลัยอยู่ฝั่งนั้นครับ นะครับ แชม